มูลนะคะ อันนี้อันนี้นะคะต้องบอกว่าท่าน <laughs> พี่พรนะคะเป็นคนเอามาค่ะ มาจากวิสาหกิจจริงๆนะคะแล้วก็บอกว่าเอามาประมูลค่ะ แล้วก็ถ้าได้เท่าไหร่นะคะ ก็จะให้ทางวิสาหกิจนะคะ หมดเลย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะ ตรงนี้นะคะขออนุญาตประมูลที่ห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
คุณสุมาลีให้พันหนึ่งนะครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะ ใบอื่นเหรอคะค่ะขอขอขอดูเพิ่มเติมได้ไหมคะ
ใครให้เพิ่มกว่าหนึ่งพันไหมครับ
ใช่
พันห้านะครับเสียงไหนครับ
พันห้าใบนี้ไหมคะ
ทางไหนนะครับ พันห้านะครับ
ใบแดง ใบแรก
เอาท่านเจ้าของรีสอร์ทนะครับพันห้าใช่ไหมครับ
ใบแรกพันห้านะคะแล้วใบนี้ล่ะคะ
อันเนี้ย อันเนี้ยถ้า
ให้กำลังใจวิสาหกิจชุมชนจังหวัดระยองหน่อยห้าร้อยบาทหมดเลย
เท่าไหร่เริ่มเท่าไหร่ครับหมอกี้ คุณสุมาลีให้พันหนึ่ง
พันห้าเหมือนกันนะคะขอบคุณมากค่ะ มีเจ้าของแล้ว ขอบคุณมากนะคะ
แล้วเมืองนอกเขาก็เก่งนะคุณหมอกี้เขาก็เอาจักสานอย่างเงี้ยแล้วไปใส่หนังจระเข้แล้วกลายเป็นสองล้านสองไปเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ ใบนี้ค่ะ
แล้วเราก็ซื้อนะครับ
ใบนี้อ่ะเผื่อเผื่อมีคนชอบนะคะของแบรนด์ชากิล่าค่ะ ต้นทุนกี่มานะ แพงมากค่ะขออนุญาตจะบอกว่าขายนะคะปกติราคาเต็มอยู่ที่ แปดพัน วันนี้นะคะขอขาย ประมูลนะคะได้เท่าไหร่เท่ากันนะคะขอเริ่มที่ สามพันห้าร้อย บาท หนังจระเข้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากแบรนด์ชากิล่าค่ะ สามพันห้าร้อย บาท
เอ๊
ดรยุ้ยสามพันห้า
ได้คุณยุ้ยนะคุณยุ้ยถือไปคานปีหน้านะครับ
ร้อย ดรยุ้ยถือบ่อยใช่แล้วยุ้ยรู้ว่าราคาดีมากขาดทุน
เท่าไหร่นะครับคุณยุ้ยให้เท่าไหร่ แปดพัน
ค่ะ
ไม่เริ่มเท่าไหร่นะครับ
ห้าพันทางนี้บอกห้าพัน
เอาไปห้าพันยุ้ยอย่ายอมแพ้
ดรยุ้ยห้าพันคนบอกคนนี้ บอกราคาทำไมนั่นจะคือก็อยากที่จะเรียกว่า อยากคืออยากเสร็จเร็วด้วย เพราะว่าน้องๆข้างหลังก็คือแบบอยากอดโฉมแย่แล้วนะคะ ห้าพัน ห้าพันห้าขอบคุณค่ะขออนุญาตปิดเลย ขออีกใบหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเอาเงินทั้งหมดไปทำอะไร ตัวนี้นะคะตัวนี้นะคะราคาขายอยู่ต้องบอกว่าหนังจระเข้แท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะราคาขายอยู่ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ปกติราคาเต็มนะก็ขายถูกอยู่แล้วเป็นคนที่แค่อยากขายนะคะอยาก อยากขายของ อยากขายของที่เรียกว่าลูกค้าอยากได้ในราคาที่แบบย่อมเยาเพราะปกติราคาจะแพงจะจะสูงมากนะคะ วันนี้ขาย
ปกติหมอกี้ขายสี่ห้าหมื่นไม่ใช่เหรอ
ใช่ค่ะ ปกติขายหลายหมื่นเพราะตอนนี้หาซื้อไม่ได้แล้วราคาแบบนี้
แล้วแต่เปิด โอ้โหแล้วนี่เริ่มเท่าไหร่อะครับ
ค่ะ เริ่มที่หนึ่งหมื่นห้าร้อยเอ้ยไม่ใช่หนึ่งหมื่นห้าพันบาท
หมื่นห้าพันโอ้
หนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ
นี่จระเข้เลยนะครับ
ใช่จระเข้ร้อยเปอร์เซ็นต์หนึ่งหมื่นห้าพันบาท พูดจริงอันนี้ทุนยังไม่ได้เลยนะคะ ค่ะ สักหน่อยไหมคะ
คุณยุ้ยโอนแล้วนะครับหมอกี้ครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะหนึ่งหมื่นห้าพันบาทนะคะหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ ปิดเลย โอเค ขอบคุณมากค่ะ ขอขออีกสองค่ะกำลังใจชุมชนค่ะห้าร้อยอันนี้ โอเค อันนี้ก็ห้าร้อยค่ะ อันนี้ก็ห้าร้อยค่ะ อันนี้ก็เป็นกระจูกเหมือนกันจากวิสาหกิจชุมชนค่ะ สวยนะคะ
อันนี้ห้าห้าร้อยคุณสุมาลีเอา
ห้าร้อยคุณสุมาลีนะคะขอบคุณค่ะ
ท่านเพิ่งจ่ายไปแสนสามจริงๆแถมนี่
ห้าร้อยบาท ขอบคุณค่ะ อีกหนึ่งใบนะคะค่ะโอ้ยใบนี้ชอบเองอยากเอฟเองค่ะ
อันนี้ขอได้ไหมครับขอห้าร้อยครับ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็เป็นแสนกับห้าร้อยนะครับ
น่ารักมากสองพัน
อันนี้ให้พี่จี๊ดไปเลยครับผู้มีอุปการะคุณ
สองพันห้าพี่ปาบอกสองพันห้าค่ะใบใบนี้สวย
สามพันนะครับประมูลให้พี่จี๊ดนะครับ
สามพันค่ะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
อันนี้ให้ให้พี่จี๊ดนะครับ
ค่ะก็
พี่ไม่ให้อะไรหนึ่งมาตั้งเยอะไหมครับ
ได้ค่ะ ก็น่าจะครบแล้วเนาะมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติประมูลในครั้งนี้นะคะ รายได้ทุกอย่างค่ะ เข้าสู่โครงการขับเคลื่อนผ้าอัตลักษณ์จริงๆบอกกี้ซื้อผ้าจากชุมชนเยอะมากๆ ซื้อแบบคือจริงๆทำงานขาดทุนเป็นล้านอยู่แล้วค่ะมันมันไม่เหลือ แต่ว่าก็อยากที่จะไปต่อ อยากจะไปช่วยชุมชนนะคะ เอาผ้าของเขามาแล้วก็มาตัดเย็บ เดี๋ยวรอดูแฟชั่นจากผ้าชุมชนที่ซื้อมาเยอะมากๆค่ะ แล้วก็มารังสรรค์ตัดออกมาให้เป็นแฟชั่นโชว์ค่ำคืนนี้สวยงามมากๆค่ะ แล้วก็ใส่กับเครื่องประดับแบรนด์ยูนิเจมด้วย ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่หมอกี้ด้วยนะครับ และขอบคุณพี่หนึ่งด้วยนะครับทำหน้าที่พิธีกรแทนผมด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนในช่วงนี้เป็นอีกหนึ่งช่วงสำคัญนะครับ เมื่อสักครู่